ขุมทรัพย์ไฮโซนิกหวานใจคนใหม่วุ้นเส้น เทียบสนั่นหน้าคล้ายพระเอกที่เป็นรักเก่าค่ะ หลายคนคงจะรู้จักกันดีแล้วค่ะสำหรับไฮโซนิกปัจจุบันคบหากันมา 3 ปีแล้วแหละค่ะวุ้นเส้นเปิดใจเราก็ปล่อยมันเป็นไปตามธรรมชาติ คงไม่มีทางหรอกที่คบกันไปถึง 10 ปีแล้วไม่มีใครรู้ ไม่มีรูป คือรูปแรกๆที่หลุดคือถ่ายเป็นแก๊งมาจากพี่พีเคก็ช่วยๆเปิดเรารู้สึกว่าไม่ได้เดือดร้อนอะไร ไม่ได้มีข่าวเสียหาย ถ้าเกิดเปิดออกมาแล้วมีประวัติที่น่ากลัวหรืออะไร ทุกคนก็ว่าเขาโอเคนะ เรียกได้ว่าหลังจากที่เปิดตัวไปก็มีภาพความหวานปรากฏให้เห็นบ่อยครั้ง แม้จะเป็นความรักที่ไม่หวือหวา แต่ก็ดูมีความสุขค่ะ จนหลายคนนั้นอยากจะทราบว่าหนุ่มนิกนั้นคือใคร ทำไมถึงมัดใจสาววุ้นเส้นอยู่หมัดขนาดนี้ วันนี้ก็เลยจะพาทุกท่านไปส่องประวัติของเขากันค่ะ สำหรับอายุนะเรียกได้ว่าเป็นรุ่นน้องของสาววุ้นเส้น ดีกรีเป็นนักเรียนนอกอังกฤษค่ะ เคยศึกษาอยู่ที่ London School ปัจจุบันทำงานอยู่ที่ Investment and Business Development Manager ซึ่งบริษัทบ้านปูจำกัดมหาชน เป็นผู้ที่บุกเบิกด้านพลังงานชั้นแถวหน้าของเอเชีย ดำเนินธุรกิจถ่านหิน ธุรกิจไฟฟ้าและพลังงานที่เกี่ยวข้องแบบเกี่ยวเนื่องอย่างครบวงจรใน 9 ประเทศ ไทย อินโดนีเซีย จีน ออสเตรเลีย ลาว มองโกเลีย สิงคโปร์ ญี่ปุ่น และสหรัฐอเมริกาค่ะ โดยชื่อของนิกเองปรากฏในข่าวสังคมต่างๆ ร่วมกับกลุ่มเพื่อน เซเลบริตี้คนดัง ทั้งตุ้ย นันทยา พี่ลมภักดี หลวงพ่อสุ อีกครั้งยังควงคู่อย่างวุ้นเส้นไปงานสำคัญของกลุ่มเพื่อนด้วย โดยไม่มีรายละเอียดใดๆมากนักสำหรับหนุ่มคนนี้ เป็นภาพที่กำลังหอมแก้มเจ้าตัวนั้นปรากฏว่าเป็นใคร แต่ว่าบอกได้ว่าคือแว็บแรกที่เห็นนั้นชาวเน็ตคล้ายว่าคนนี้คล้ายกับอดีตแฟนของสาววุ้นเส้นนั่นก็คือชาคริตแย้มนามมากๆเลยทีเดียว จะคล้ายกันขนาดไหนลองมาติดตามรับชมกันค่ะ